สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามบ่ายนะคะ ก็ ผู้บ่าวบ้านนานะคะ มาถึงแล้วเนาะ ก็จะเดินทางไปบ้านเดือนะคะ มาแม่ นะคะ ก็ ผู้บ่าวบ้านนานะคะ ก็จะยกอันนี้ไปนะคะ พรมนะคะ
ป้ามันสิบ่พอแปดตัวนะเก้านาที
ไว้แท้สิ
เสือกไว้มัด
เสื้อเพิ่นเอาแต่งให้แล้วไว้มัด
เสือกเสี่ยวไปนะบอสเอาไว้มัดเอาว่างลง
ไว้มาใส่
เอา
สวัสดีค่ะ อยู่กับปูแม่น้องหมิวนะคะรถด่วนขบวน
ไม่ใช่อันนี้ไหม
แค่มันดี
สุดท้ายมารับแล้วนะคะ
เอาสองคน
เอามา
สองคนยังไงเดี๋ยวนี้
เอาเหรอสองคนโอ้มันเบาอยู่ตัวนี้
เสา
มันเบา
คิดว่าเพิ่นจะเอาพรมแดงไปได้มีบุญ
เดี๋ยวว่างมันเดี๋ยวแสดงว่าเขาจะเอาไปวัดละ
เออแม่น
ก็คิดว่าเพิ่นเอาพรมแดงไปแบบ
แต่งไว้ให้แล้วเรา
จะโทรมาหาเจ้าบ่
ไม่ได้เออ ไปอะไรบอกว่าน้ำผมว่ากันไปหาโมงแรกหมดละเออข่อยกันที่ฮอดค้ำๆก็กันพุ่นละ
บอกแล้ว
เออเรา แล้วแม่มันคนสว่างคนแบบเบิ่งเอียงกันนี่
โอ้ไม่ลืมนะ เลยว่า คนอื่นน่ะเอามาหักได้ไปเขามาเอา
เอาผมว่าครับว่าได้ไปแล้วเต้น
เราบ่ฮู้แล้วว่าพรมสิได้ไปตุ้มข่อยสิได้ไปก็บ่ฮู้ล่ะ
ถ้าเดี๋ยวมาอยู่สิ
จังบ่ทันได้มา
เนี่ยเหตุผลที่ว่าบอกว่าสองเส้นเพราะว่านี่แหละ
เก็บโคมไปก่อน
ต้องเก็บพวกเราขึ้นมาน้ำอีก
มีการนี่เจ้าเป็นคนเก็บ
แม่นพิการนี่ก็เป็นคนเก็บลงมา
บ่แม่น
เกี่ยวกับเผาแล้วเขาก็ทำเอาเองตัว
อ๋อเอาไปแค่นั้นนะคะ แต่งไว้แล้วนะคะ แต่งไว้แล้วเอาไปแค่นี้
โอ้ ยมีบุญ
พี่นาค่อยมาเอาก็ได้ดอกหลอดไฟ
รถด่วน
เอาปลาดาบ่ไปบ่
ฮะ
เอาไปแล้วผู้ใดต้นไม้สิทาน้ำเด
โอ้ค้รับผมโอ้ยสิล่ะ อย่าลืมเบิ่งเรานำเด้อปลาดาเด้อ
เออ
นี่แหละ จมเสาจมแรงจมคนเห็นงานบ่มีคนเบิ่งยอดวิวเด้ ยอดวิวก็น้อย
ไปก็ห่วงติ
เออไปก็ห่วงต้นไม้ แต่บ่มีคนเบิ่งคลิปให้เนาะปลาดาเนาะ
แม่น
โอ้ ว้าวดิ
เบิ่ง
อนาถา
เด้อนี่
อเนตอนาถ
คนไปน่ะคนไปน่ะบ่ได้เมื่อยปานใดเด้คนอยู่น่ะเบิ่งนี่รับผิดชอบเบิดแล้วนี่ของข่อยทั้งเบิดนี่น่ะ
ไปก็เมื่อยอยู่
เอ
<laughs>
อ
ไปก็เมื่อยอยู่
ก็มาเบิ่งคลิปให้พอได้กำลังใจพอได้มีแฮงแหน่เด้อ
แม่มาได้มีแห้งเลย เฮ็ดงานต่อไปได้ไหมเนาะ
เออ เบิ่งแน่พุ่นคันข่อยไปต้นไม้สิอยู่แนวเลอนี่ก็ขาดน้ำแล้วนี่คันฝนมาตกนี่
กันที่ปล่อยตายวันละดิ
เออ พู้เบิ่งแน่พุ่นตั้งแต่พุ่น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 ตั้งแต่ข้างหน้าจนฮอดพุ่นละ
เอาละ
เอ๊ะมันไปทางไหนครับวัดบันเดือดิเหรอ
เอาเห็ดลงหมุนหมุนหมุนอยู่หันนะ
เดี๋ยวจะพาไอ้ปุ๊หลงเด้อมื้อนี้เด้อ
ลงหมุนหมุนหมุนอยู่หัน
วัดบันเดือนนี่
หลงทางแล้วบ่
ว่าอันทางใหญ่อาจสิบ่ลงจะลงทางเขา
หลงทางให้ฝนตกแน่แม่เนาะ
สร้างว่า
เอามึงไงนี่ไหม
เอา
เจ้าบ่เห็นบ่พ่วงอยู่หลังรถเลยบ่บอกไอ้ฝนตก
ก็เปียกแล้วเนาะ
กับฝนกำลังสิตกเนาะกับหลงทางกับฝนตกแน่แม่ก็สิไปบ่ได้ตัวฝนตกเนาะ
เบิ่ง
โอ้สารเอาเท่ปะ
กะว่ามัดเสื้อ8 นาทีสมบ่
เอากัน
นี่ก็ได้3 นาที
มาแต่มันตัวมันถึงน่ะเนาะ เดี๋ยวมันจะปิว
มาขนพรมลงไป
มันสิพ่อบอกคนเกือบไปหน่อย
มันก็อาจจะมีแบบอาจจะมีแต่อาจจะมันอาจจะบ่พอเราก็อาจจะไปเสริมหรือเปล่า
ปีกายนี่เฮาก็เอาไปเสริมเนาะ
มองต้นโพเด้เข้าไปปลูกแค่มองต้นโพมองร้านที่ซื้อ
อ๋อ
อาจจะบ่พอลงมาก็เอา
บ่เอาไปตื้มอีกม่วนใหญ่ๆน่ะ
มื้อนี้ก็บ่แดดบ่หยังเนาะพอดีเลย
เออ เออพอดี
โอเค
เฮ็ดเวียกได้หมดมื้อ
ไปแล้วเด้อแม่ดา
งานเขาเจ้า
จ้าเดินทางปลอดภัยจ้า
ครับ
เอาบุญมาฝากแน่เด้อ
เอาเจ้าก็มีเหรอบ่
ฮะ
เจ้าก็มีเหรอบ่
มีแต่มีบุญนี่แหละนี่ก็ข้อยก็อยากได้บุญนำคือเดียว
นั่นแหละมีบุญ
บุญ โอ้โหเที่ยว อ่า
ไปเดินทางปลอดภัยจ้า สาธุบุญด้วย แม่ดาก็จะเข้าสวนนะคะแต่ไปกินข้าวก่อนเนาะ มื้อนี้บรรยากาศดีดีนะคะ ไม่มีแดดนะคะทำงานได้ทั้งวัน กินข้าวแล้วก็จะมาลุยสวนต่อนะคะรดน้ำเนาะ กินข้าวแล้วก็จะมาลุยสวนรดน้ำ ต้นไม้ดอกไม้ นะมีบุญก็ตามแม่หิวข้าวแล้ว มีบุญ มาเร็ว ฝนทำท่าจะตกนะแต่ไม่ตกเนาะ อู้บ่ายเท่าไหร่แล้วนี่ เสียงอะไรเนาะกองแกงกองแกง เราก็จะมาห้อย ดอก กล้วยไม้นะคะ นี่กล้วยไม้นะคะเราก็จะมาห้อยกล้วยไม้เนาะ ภาษาจะตำมักหุงนะคะ
บ่ได้ใส่หลายได้กระเทียม
ต้องใส่หลาย
ใส่หลายบ่แซ่บตำบักหุ่ง
มันจืด
ใส่กีบเดียว
ตำมะละกอกินนะคะวันนี้อากาศหนาวหนาว ป๊าดมะเขือตอแหลบ่อันนี้นะ
นอนเว้นกับบ่ได้มันหนาว
นี่มะเขือตอแหลบ่อันนี้นะ
แมน
อันน้อยๆนี่นะ
เออ น้ำตาลนิดนึง
กินดีเนี่ย อิ่มตลอดทั้งวันเลย
สไลด์โขกสากเนาะ
อิ่มน้ำ
เห็นบักกอกนะอยากตำบักหุ่ง
ย่าไปน้ำพุ
อ้าวบ่มากินตำบักหุ่งบ่ปะดา
ถ้ามีบุญไปกินแล้วได้
บ่
มันจะมีคนเนาะ
หิวสิ
ว้าวเสร็จแล้วนะคะส้มตำนะคะฝีมือป้าสานะคะ
ว่าบ่เผ็ดเผ็ดอยู่เด้
ส้มตำแล้วก็มีทอดหมูนะคะนี่หมู เขาเอิ้นหมูหยังหมูแดงบ่นี่นะ
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวนะคะ อร่อยมากเลยนะคะเป็นหมูแดดเดียวที่ FC ส่งมาบ่
จักบ่รู้คือกัน
ได้ยินแว่วๆว่า FC ส่งมานะคะอร่อยมากเลยนะคะ
คือแม่น
ขอบคุณนะคะ แล้วก็กินกับ ส้มตำนะคะแล้วก็มีนึ่งกะหล่ำนะคะ นี่นึ่งกะหล่ำผักขมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะที่สำคัญนะคะ แจ่วปลาแดกค่ะนี่จ้ำจนน
<laughs> ยังปลาตัวเดียวพอเหรอ
อนวิ่นเหรอพี่น้อง เนาะแจ่วปลาแดกนะคะแซ่บๆนะคะ
จักสิแล่นลบทางใดติ
มา วันนี้กินส้มตำฝีมือป้าสานะคะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเงียบๆนะคะ ย่าซีก็ไปธุระซื้อของนะคะ ก็ปุ๊ก็ไปแล้วนะคะเดินทางไปกับผู้บ่าวบ้านนาแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ป้าสาแม่ดาปุ๊นะคะน้องเฟิร์นน้องนาเดียน้องฟางนะคะแล้วก็ย่าชีนะคะเปรี้ยวเนาะ ไปกินข้าวกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ